ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์
ผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียง นายเดล เกตอินทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียง นางวิไลพร วิชัย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียง ฝ่ายปกครองตำบลเฉนียง นายวนัสพงษ์ เสนาะเสียง กำนันตำบลเฉนียง
ผลิตภัณฑ์ชุมชนของตำบล จำนวน 3 ลำดับที่โดดเด่นได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์หลักจากข้าว ปริมาณการผลิตต่อปี 5,489 ตัน รายได้จากการจำหน่าย 65,868,000 บาท แหล่งจำหน่ายคือในจังหวัดและต่างจังหวัด 2. ผลิตภัณฑ์รอง ผ้าไหม ปริมาณการผลิตต่อปี 5,000 ถึง 10,000 ชิ้น รายได้จากการจำหน่ายมากกว่า 2 ล้านบาทต่อปี แหล่งจำหน่ายคือตลาดในชุมชนและนอกชุมชน 3. ผลิตภัณฑ์เด่น พันธุ์ปลา ปริมาณการผลิตต่อปี 1,000 ตัน รายได้หลักจากการจำหน่ายมากกว่า 160,000 บาทต่อปี ใน 108 ครัวเรือนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ประมงจังหวัดสุรินทร์ ที่ตั้งบ้านโคกเพชร หมู่ที่ 19 ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ แหล่งจำหน่ายคือในจังหวัดสุรินทร์และต่างจังหวัด สรุปภาพรวมของการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีการพัฒนาตำบลมาอย่างต่อเนื่อง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมและมีความเอื้ออาทรต่อกันในชุมชน ร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมต่างๆ จึงเป็นหมู่บ้านที่เปี่ยมไปด้วยความสามัคคี ส่งผลการพัฒนาแยกเป็นแต่ละด้านดังนี้ 1. ด้านการลดรายจ่าย การปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้และเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่าย หากมีเหลือก็จำหน่ายในชุมชนหรือนอกชุมชน 2. ด้านการเพิ่มรายได้ ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการประกอบอาชีพ เช่น ใช้เทคโนโลยีการผสมอาหารสัตว์ 3. ด้านการประหยัด ครัวเรือนมีการออมเงินปัจจัยที่ส่งผลต่อการออมของครัวเรือนได้แก่ จำนวนเงินรายได้รวมของครัวเรือน และส่งผลต่อการทำให้ครัวเรือนมีการออมเงินที่สูงขึ้น ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันต่อครัวเรือน เพราะในหมู่บ้านมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เข้มแข็ง และมีวัตถุประสงค์คือให้สมาชิกรู้จักการออม การใช้จ่ายอย่างพอเพียง และมีการลงทุนประกอบอาชีพ ประชาชนควรให้ความสำคัญกับการออม 4. ด้านการเรียนรู้ ชุมชนมีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยึดมั่นในศาสนา ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน มีความสามัคคี เอื้ออารีต่อกัน มีกฎระเบียบของชุมชน ชุมชนมีการปกครองโดยการร่างกฎระเบียบชุมชนร่วมกัน ทั้งเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแบบประชาธิปไตย ร่วมแสดงความคิดเห็นระหว่างผู้นำและประชาชนในหมู่บ้านทุกคน ยึดความสามัคคีเป็นสำคัญ 5. ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดระเบียบในหมู่บ้านและดูแลขยะมูลฝอยในชุมชน ให้มีการดูแลสายน้ำห้วยเหมือง ดูแลป่าไม้และการปลูกต้นไม้ทดแทน มิติด้านความมั่นคง มิติด้านความมั่นคง 1. ความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ตำบลเฉนียงมีหมู่บ้านสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เป็นคลังอาหารหลักของแต่ละหมู่บ้าน ตำบลเฉนียงมีพื้นที่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือทำนา และอาชีพรองคือการทำหัตถกรรม ทอผ้า และปัจจุบันประชากรได้ให้ความสำคัญและเล็งเห็นการทำเศรษฐกิจพอเพียงกันมากขึ้น ให้ประชาชนปรับเปลี่ยนพื้นที่การทำนา เป็นการปลูกผักสวนครัวและพืชสวนพืชไร่ ซึ่งในปัจจุบันพื้นที่การเกษตรของประชาชนได้รับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัว และยังสามารถสร้างรายได้ในครัวเรือน100% 2. มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน ตำบลเฉนียงมีการดำเนินการสร้างอาชีพ รายได้และความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้ประชาชนในชุมชนหมู่บ้านปลูกผักไว้รับประทานเองในครัวเรือน และสามารถแบ่งปันเพื่อนบ้าน เหลือจากกินสามารถนำไปขายมีรายได้และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซึ่งกิจกรรมโครงการ1ตำบล1ถนนกินได้อาหารปลอดภัย ณ บ้านสกวนหมู่ 5 ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นหมู่บ้านนำร่องในการขับเคลื่อนกิจกรรมการแลกเปลี่ยนหรือแบ่งปันอาหารระหว่างกันของสมาชิกในหมู่บ้าน และมีผลกระทบในวงกว้าง เช่น กิจกรรม1ตำบล1ถนนกินได้ กิจกรรมถนนสายผักปันรักปันสุข หมู่ 4 บ้านปราสาท กิจกรรมตู้ปันสุข หมู่ 5 บ้านสกวน กิจกรรมรั้วปันรัก รั้วปันสุข หมู่ 10 บ้านสกรอม ตำบลเฉนียง กิจกรรมศูนย์แบ่งปัน หมู่ 5 บ้านสกวน การบริโภคอาหารปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างเสริมความปลอดภัยของอาหาร เช่น อาหารปลอดสารพิษ สารปนเปื้อน การไม่กินอาหารสุกๆ ดิบๆ และภัยสุขภาพด้านอื่น ด้านความมั่งคั่ง 2.1 ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม 1. การวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ ข้อมูลแสดงตามเกณฑ์การวัดในระบบ TPMap Logbook และในระบบสุรินทร์ Poverty Database 2. กิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาทุกคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด กิจกรรมมีการบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อขจัดปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำตามสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ครอบคลุมทุกมิติ 3. การติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง จำนวนครั้งที่ครัวเรือนเป้าหมายได้รับการตรวจเยี่ยม ติดตาม สอบถามปัญหาและความต้องการ และได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมจากผู้เกี่ยวข้อง 2.2 ด้านแหล่งทุนชุมชน 1. กองทุนชุมชนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล จำนวนกองทุนชุมชนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กลุ่มกองทุนและองค์กรการเงินในชุมชนที่ประชาชนจัดตั้งขึ้นเองและสนับสนุนโดยภาครัฐ เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้สมาชิกและคนในชุมชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ ก่อให้เกิดรายได้และสวัสดิการชุมชน ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้พึ่งพาตนเองได้ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ 1. กลุ่มกองทุนชุมชนที่ภาครัฐสนับสนุนเงินทุน เช่น โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง และกองทุนสวัสดิการต่างๆ 1.1 กองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 1 หมู่บ้าน 1.2 โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน 8 หมู่บ้าน 1.3 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดังนี้ งบทุนหมุนเวียนจำนวน 33 โครงการ งบทุนอุดหนุนจำนวน 1 โครงการ ชื่อโครงการสตรีมีรักปลูกผักแบ่งปัน กู้ขวัญตำบลเข้มแข็ง งบประมาณ 33,300 บาท ดำเนินการในวันที่ 19 มีนาคม 2567 ณ ที่ทำการชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเฉนียง จำนวนสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 100 คน 2.3 ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง 1. มีกลุ่มการผลิต กลุ่มการแปรรูป กลุ่มการตลาดสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนดังนี้ 1. กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านเฉนียงหมู่ที่ 1 2. กลุ่มทอผ้าไหมบ้านปราสาทหมู่ที่ 4 3. กลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสกวนหมู่ที่ 5 4. กลุ่มแปรรูปหมูหลุมบ้านกระทมหมู่ที่ 12 5. กลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านกระทมทำไม้กวาดทางมะพร้าวหมู่ที่ 12 6. ผึ้งสรัน สรันบี หมู่ที่ 13 แปรรูปหัวไชโป๊ 7. กลุ่มทำร่มผ้าขาวม้าผ้าขิดหมู่ที่ 18 8. สหกรณ์ประมงจังหวัดสุรินทร์หมู่ที่ 19 สมาชิกทั้งหมด 108 ราย รายได้จากการจำหน่ายมากกว่า 160,000 บาทต่อปี ใน 108 ครัวเรือนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ประมงจังหวัดสุรินทร์ ที่ตั้งบ้านโคกเพชร หมู่ที่ 19 ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ 2. การตลาด ช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการชุมชนได้แก่ ที่ทำการของกลุ่มตลาดในชุมชนร้านโอท็อป ร้านจำหน่ายของฝาก จุดพักนักท่องเที่ยว แสดงสินค้าของข้าราชการและเอกชน การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์ มิติด้านความยั่งยืน 1. การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีกิจกรรมส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตใน 3 ด้าน ประกอบด้วย ด้านความพอประมาณ ด้านความมีเหตุผล และด้านการมีภูมิคุ้มกัน 2. การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนหรือจุดเรียนรู้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงานด้านการดำเนินตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของบุคคลทั้งภายในและภายนอกชุมชนดังนี้ 1. ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลจำนวน 20 แปลง 2. กลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสกลหมู่ที่ 5 3. ฟาร์มวัววากิวบ้านระไซหมู่ที่ 15 4. หมูหลุมบ้านกระทมหมู่ที่ 12 5. กลุ่มทำขนมนางเล็ดบ้านสกลหมู่ที่ 5 3.2 ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. อนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. การบริหารจัดการขยะมูลฝอย มีกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีครัวเรือนที่มีการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี คัดแยกและใช้ประโยชน์ขยะมูลฝอยชุมชน 3. การดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม โดยการรณรงค์หมู่บ้านปลอดขยะ Zero Waste ตำบลเฉนียง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียง จัดโครงการส่งเสริมชุมชนต้นแบบการจัดการขยะต้นทาง โดยรณรงค์คัดแยกขยะให้ถูกประเภท 3.3 ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง 1. การนำคลังภูมิปัญญาเป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน ร่วมสืบสานประเพณีของตำบลเฉนียง เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีตำข้าวในงานช้าง ประจำปี พ.ศ. 2567 2. มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนหรือจุดเรียนรู้ที่เป็นคลังภูมิปัญญาที่รวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรม อัตลักษณ์และค่านิยมของชุมชนดังนี้ นางวิมลหมายสม ฟาร์มวัววากิว บ้านเลขที่ 76 หมู่ที่ 15 บ้านระไซ ตำบลเฉนียง นางพิมพ์จันทร์ ประทุมทอง โคกหนองนาโมเดล หมู่ที่ 14 บ้านกระทม ตำบลเฉนียง นายทิติวัน เกตชิด แปลงผักรวม หมู่ 4 บ้านปราสาท ตำบลเฉนียง นางนิตินันท์ โรเบิร์ต บ้านเลขที่ 71 หมู่ 6 ตำบลเฉนียง นางกมลพิษ ดวงจิต หมู่ 5 บ้านสกวน ตำบลเฉนียง การใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ประชากรตำบลเฉนียงได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ของชุมชนตามความสนใจ 3.4 ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา 1. มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน การแลกเปลี่ยนช่วยเหลือแบ่งปันกันเชื่อมโยงหรือแลกเปลี่ยนปัจจัยด้านต่างๆ ระหว่างเครือข่าย มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ อบจ.สุรินทร์ ธกส.